ขาหัวหน่อยตัวหนึ่งขาไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ นั่นนี่ อันนี้ไม่ครัวเพิ่นเฮ็ดสา
ซอยจุให้พนักงานดำนากิน
แต่ว่าถ้าไปรับจ้างวันวันหนึ่งเท่าไหร่นะเป้
แปดสิบ
แปดแปดสิบพันเนาะ
เป็นเงินไทยก็สองร้อย
เป็นเงินไทยสนางบาทประมาณสองร้อยเนาะหรือพี่น้องทั้งบางไทยอยาก พ่อแม่อยากรู้ว่ารับจ้างลำลำนาทั้งบางไทยราคาเท่าไหร่เนาะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อน้องเอ้ยพุ่นไปดีอยู่ป่าแล้ว
เศร้าเมื่อย สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็จุ่มเรียบซัวสบายดีพี่น้องทางกัมพูเชียน้ำเด้อมื้อนี้เนาะนั่งก็อยู่ที่บ้านเมืองแสน เล็กหน่อยของเราหัวขวด มื้อนี้นั่งก็อยู่ที่บ้านเมืองแสนเมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะซึ่งนั่ง มาดำนาซอยหลานสาวเนาะเพราะว่านาเพิ่นนี่ไฮ่ใหญ่แฮงพี่น้องสองเพื่อนนี่ก็พากันมาซอย นี่ก็คือพี่น้องไฮ่นาเนาะ ความ
นี่คือให้หน้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ความความกว้างนี่น่าจะประมาณเกือบสามสิบเมตรเนาะ
นี่พี่น้อง
ความยาวนี่ประมาณ ห้าหกสิบเมตร ก็คือแบบมันไฮ่ใหญ่แฮงแล้วก็อยู่ อยู่กลางหมู่ถ้าสิให้หลานสาวลำนำกันกับพ่อเพิ่นก็คือสิใช้เวลาหลายวันเนาะก็เลยพากันมาซอย บรรยากาศตอนนี้พี่น้องกำลังแข็งตึงแข็งตึงย้อนหยังแดดแฮงนางเองก็บ่อยากมาหรอกเนาะเป็นแม่ค้าขายครีมแน่แต่ก็อีต้นหลานสาวก็พ่อเพิ่นก็เลยต้องมาซอย ไปทางฝั่งนั้นน่ะก็คือเป็นหนทางเนาะถนนเส้นใหญ่ของบ้านเมืองแสนทางเส้นนั้นก็สิสามารถไปได้หลายหลายหมู่บ้านเนาะไปทางเหนือพุ่นก็สิไป เอ่อหมู่บ้าน แสนหาดน้อยแสนหาดใหญ่หัวโค้งแสนดำมีไปได้หลายๆหมู่บ้านเนาะแต่นั่งก็เว้ามาบ่เบิด
แม่นก็คือทางสินางว่าแม่กับสนางเคยพาไปรีวิวพาไปเบิ่งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่
อืมไปทางเส้นใต้หั่นก็คือทางไป
ตลาดเมืองแสน
อืมตลาดเมืองแสนเนี่ยก็ไปขี้นากนากระสังดีพีคอนประเพ่งก็ไปได้ทางนี้เนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศพี่น้องเพื่อนหลังนี่จะเป็นศาสตร์งาม
จะเคลื่อนไปแล้วพี่น้องงามงามเนาะเนี่ย
เอองามงามเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ บรรยากาศข้างๆนั่นก็สิเห็น พี่น้องบ้านเฮานี่เนาะดำไฮ่ดำนา
ส่วนกาก็คือลูกเนาะลูกกับร้านเพิ่นลกไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ใส่กระสอบไปแล้วนี่ก็มีแต่ใส่รถมา เพิ่นขางวัวตัวหนึงพุ่นตะว่ามื้อนี้ แม่นบ่ลุง ขางวัวตัวหนึงวะเนี่ย ขางวัวตัวหนึงวะ <laughs> ขางวัวตัวหนึงหรือเป็ดหน่อยตัวหนึง
นี่แหละเพิ่นดกกะแล้วก็เอากะมาใส่ไว้
เอากามาแต่บาทเมืองแสน
ใส่โรอีแตนมา
เสร็จเต้นมาเพิ่นได้เพื่อนเพิ่นก็อยู่บ่อนใกล้ๆบ่อนบ่แม็กซื้อดินพุ่นเนาะ เออเนาะพอดีมื้อนั้นไปถ่ายคลิปซื้อดินเนาะ เอฟ ซี บางคนก็ว่า เข้าใจความหมายบ่ตรงกันเนาะพี่น้องเนาะคือความหมายว่าไฮ่นาหนึ่งเนาะของคนลาวเนาะก็คือไฮ่น้อยๆนี่คือจังซี่แหละพี่น้องที่เพิ่นกำลังดำจังซี่เนาะ ทางลาวเอิ้นมาไฮ่หนึ่งเนาะแต่ทางฝั่งไทยไร่หนึ่งอ่ะคือเท่ากับ หนึ่งเฮกตาร์ทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าเท่ากับหนึ่งงานของฝั่งไทยเนาะที่ว่าแม็กเคยเข้าไปเบิ่งในข้อมูลโอ้ก็คือ ความหมายมันก็เลยบ่ตรงกันเนาะ <laughs> ความหมายของฝั่งลาวนี่คือไฮ่นาหนึ่งก็คือไฮ่นาน้อยๆจังซี่แหละพี่น้องนี่กันด้วยขั้น ขี้ดินจังซี่เด้เนาะ
มาสัมผัสเจ้าของนาเบิ่งว่าดำตั้งแต่จักโมงเอามา
พี่น้องบ้านเพิ่นก็ ทางนั้นก็อีกบ้านหนึงเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาดำอยู่
คนละสามหานี่ก็แล้วแล้ว
ที่จริงแล้วข่อยว่าสิบ่มาได้พี่น้องพอดีว่าคันข่อยบ่มามันบ่แล้ว <laughs> เพราะปกติเนี่ยให้สำนีข่อยดำนี่ประมาณน่ะสามสิบนาทีแล้ว
เป้ดำตั้งแต่จักโมงเนี่ย
เก้าโมง
ดำตั้งแต่เก้าโมงตอนนี้ก็
ดำแต่กะโมง
เวลาสิ
อืม
สิบโมงแล้วเนาะ
ผู้บ่าวไปไสคือบ่ให้ผู้บ่าวมาดำซอยนะ
โอ้ยบ่มาบ่ได้มา
โสดเด้อโสด
ผู้บ่าวโสด
บ่มี
เด้อร้านสาวอ่ะโสดเด้อ
<laughs> ปิดหน้าปิดตาอยู่
เดี๋ยวสิได้เห็นเพิ่นตอนกินข้าวพุ่นน่ะเนาะ ไปไปไป ทางนั้นเขาดำสิจอดแล้วเฮามั่วแต่โฆษณาขายขี้แขวอยู่นี่แหละไป
อืม โอ๊ต ถ่ายให้เบิ่งก่อน อาชีพชาวไร่ชาวนาจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนากลับมาอยู่บ้านก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปอยู่แต่เมืองไทยหลายปี นี่น้องกล้วยนี่ก็ความกลับมาดำนาคือกันเด้นี่แต่เพิ่นเคย เคยดำนามาก่อนแล้วนี่
หาหลายชีวิตเนาะ
กะเฮากับพรีเลยเนาะ
คือสมาชิกเขาเนาะพี่น้องทั้งเบิดอะก็คือสิบคนน้ำอาย อายนี่ก็สีสาวก็โม
มาเป็น <laughs> มาเป็นตากล้องเฉยๆหรอก <laughs> บ่ได้ดำเด้ว่าเป็นตากล้องให้
สิบคน บริเวณข้างๆหันเพิ่นกา ดำนาคือกันเนาะแต่ว่าบางจุดเพิ่นก็ยังดำบ่ทันแล้ว
พี่น้องบ้านเพิ่นก็ดำคือกันเด้นี่บ้านเมืองแสนนี่พี่น้องนี่ นาก็ติดภูบักตองเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝั่งนี้เป็นภูบักตองเนาะหรือว่าวัดภูบักตอง พ่อแม่ก็บ่ทันได้ขึ้นไปจักเทื่อหรอกวัดภูบักตองนี่
เบิ่งพี่น้อง คนบ่เคยเห็นหน้าเลยนี่ มาดำหน้า
เคยไหม
เคยไหมเคยไหม
เคยไหมดำนาไว้เป็นไว้ ให้แล้วก่อนก็มาสวดนะโมเด้อ
เจ้าข้าแต่โมขี้แขวซ่าย้อนโมขี้แขวหั่นแหละ
ค่าน้ำถือกล่องนะพี่น้องคันบ่ถือกล่องนี่ไปในหอคุณแล้ว
เดี๋ยวนางจะมาดำให้เบิ่งเนาะว่าให้นี่ เริ่มต้นดำอยู่ที่แปดโมงสิบสิบสองนาทีบ่
สี่สิบสองนาที
แปดโมงสี่สิบสองนาทีเนาะร้านเช้าหันเพิ่นก็เว้าผิดเบิ่งหนึงหันเพิ่นบ่ได้เบิ่งโมง
ตอนนี้สิบสองนาที
เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าดำนาสิบคนหน้าไฮนี่ความยาวนี่นะจะประมาณหกสิบเมตรเนาะ ความกว้างน่ะน่าจะได้แหละสามสิบสามสิบปลายเมตรเพราะว่า แต่ละจุดละบอนมันก็บ่คือกันจังซี่มันสิแล้วจักโมง ไปนั่งมาลำก่อน
นี่เนาะพี่น้องเนาะความกว้างเนาะ นี่คือภาพความกว้างเนาะพี่น้องนี่ ความกว้างแต่ว่าความยาวกับบอลเลยรถอีแตนหมดเลยพี่น้องนี่ มาตามขอบเลยเนาะเนี่ย หาบอลบอแม็กยืนเนาะพังนั้นหาพังนี้ ก็ถือว่าเป็นไฮใหญ่หนึ่งเลยนี่
เอามาดำหน้าน้ำเหลืองต่อที่
ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ที่ขึ้นรถเมื่อลกกามาก่อนเนื่องจากกาบ่พอเนาะ คือว่าลำไม้อยู่นี่ให้เพิ่นยังเหลือสำนีเนาะ อ้าววันนี้น้ำมันเบิดเลยเด้อลงเด้อลงเด้อ
เป็นไงป๊อป
ขี่ออกมาเนาะทางว่าจะไปลกกาแต่ว่าดำต่อว่าน้ำมันเบิด
น้ำมันน้ำมันเบิดบ่
นี่จักมันยังเนาะพี่น้องเนาะนี่มันต้นไปจังนี่
ไอ้สังเกตเบิ่งหัวคนกับหัวมันเด้อสั่นซำไดว่าสั่น
อืม อืม
ไงแท้ไงว่าสิพากันมาเฮ็ดหวานกิน
ใหญ่แล้วจนโค้งเนาะ
เออ
มันอันนี้เขาก็ขายได้แม่นบ่
ถ้าเป็นมันสับปะรังนี่หัวด้วยได้เลยเนาะ
นี่มันแป้งแป้งบ่หลายอันนี้มันมันเฮากินนี่แป้งบ่หลาย
ผมยาวเท่าไหร่มาประกบเจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบ
แต่ว่ามันหัวใหญ่เนาะ
อืมแต่มันหัวใหญ่
หมอน่ะสิเรียนได้เฮิงอยู่หมอนั่น
อืม
หมอนี่ให้ฟาดทิ่ม
สีมาโลกาต่อเลยพี่น้องเนี่ยโลกาต่อเลยก็จะไปเฮ็ดให้มันเดียวเลย
หมอนั่นให้ฟาดทิ่มหมอนี่นี่
เพิ่นมาจากอาบน้ำบัดเดียวเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นเอาเฮ็ดหยังกิน
เอ๊ะซอยจุ
ซอยจุว่ะ พิเศษมื้อนี้เพิ่นเอาขางัวหน่อยตัวหนึง แม่นบ่ป้า
ฮะ
ขางัวหน่อยวะ
บ่เออ มาเว้า ขายอยู่ข้าวขาตลาด
อืม
ขาหัวหน่อยตัวหนึ่งขาไก่ตัวหนึ่ง
ไก่ เนาะนี่ อันนี้แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดสา
ซอยจุให้พนักงานดำนากิน
พลังงานเนาะ
แล้วก็มีหอยเสรีนำ
หาหอยอ่ะ
ก้อยหอยเอาไปมื้อนี้ก็พอดีไปดำมาเดียวกับพ่อเนาะ อันนี้ดินบอนที่บ่แม็กซื้อเนาะอยู่หั่นเนาะก็ ร้านเพิ่นไปลำแล้วนะเนาะให้ป้าเพิ่นเป็นคน ดำนาไปเลยเพราะว่าข่อยอยู่พุ่นมายาก จะได้ให้เราเฮ็ด นี่ กะว่าพ่ออยู่ว่าไปวัดเนี่ย
พ่อเนี่ย พ่อต้องพ่อได้กาเบิด
โอ้ ขี้คร้านเนาะตอนตอนทำอิฐว่าสิพากันพ่อขึ้นไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็มื้อแลงจะลงไปใหม่ วันนี้ไผๆก็ว่าให้มันเมื่อยทีเดียวไปโลด ให้แล้วให้มันแล้วทีเดียวไปโลด เดี๋ยวมาดกกาช่วยเขาก่อนพี่น้องเอ้ย ดกกามาเนาะพี่น้องเนาะนี่มาฮอดแล้วลุงเพิ่นก็ไปก่อนแล้ว
เอากามากลับมาดำดอบสองเนาะพี่น้อง
ขึ้นว่าโลกาทีเดียวจะว่า ความตีผมเต็ม
พูน ทางนั้นเพิ่นก็ดำดงให้นั่นไก่จะแล้วแล้วเนาะ
นี่เนาะพี่น้องเนาะเสร็จแล้วเนาะนี่ เริ่มได้แปดโมงสี่สิบสองตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงห้าสิบเจ็ดก็ประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆเนาะ ก็คือ
สาม
สามบ่ <laughs>
ตามชั่วโมงก็จะว่าเจ็ด
อืมเพราะว่าเสียเวลานำไปลูกกากามันบ่พอก็เลยมาซ้ำเติมอีก แต่ว่าหน้าหน้าของบ่แม่งเดี่ยวกันหมู่แล้วนี่มาช่วยเพิ่นนี่
อืม
อ้าวสิว่าจะได้ก็ขึ้นมาแล้วเนาะ <laughs> เอ้ยอ้าวถามท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่นี่นี่ค่อยขึ้นมาแล้วนี่
ประมาณนับนานน่าจะเรียน ร่วมกันที่ไหนจะหนาเนาะ
<laughs> เออ นี่ก็คือลูกเนาะเพิ่นหามาช่วยซื่อๆนี่แหละบ่ได้คิดหยังดอกเพิ่นก็ เฮ็ด
ช่วยกันพี่น้อง
เออช่วยกันซื่อๆนี่แหละกินข้าวกินน้ำกินปลาธรรมดาแหละแต่ว่าถ้าไปรับจ้างวันวันหนึ่งเท่าไหร่นะเป้
แปดสิบ
แปด แปดสิบพันเนาะ
เป็นเงินไทยกับสองร้อย
เป็นเงินไทยสนางบาทประมาณสองร้อยเนาะหรือพี่น้องทางฝั่งไทยอยาก
เขา
ว่าแม่อยากรู้ว่ารับจ้างลำลำนาทางฝั่งไทยราคาเท่าไหร่เนาะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อ แต่แถวบ้านข่อยนี่ประมาณสองร้อยกว่าเนาะ
แปดโมง
เป็นเงินลาวก็ประมาณแปดสิบพันกีบ นี่เสร็จแล้วก็สิได้เมื่อแล้วบัดนี้หากินข้าวกินน้ำกินปลาอยู่บ้านพุ่นน่ะ เมื่อยบ่ เฮ็ดนาปีแรก
เกือบตาย บ่เคยเมื่อยจังสี่จักเถือ
เออ
หน้าตัวเองนี่เก้าโมงยังขึ้นเลยได้พี่น้อง ดำอยู่สามเปิดหน้าของเองค่ะโดน
<laughs> ตอน ตอนนี้ ตอนนี้สิบเอ็ดโมงกว่า เออ
บุญให้นี่แน่ขนาดนั้นแล้วลำเลย
นี่เอา
อืม
ไอ้ไรชั่วโมง
เดี๋ยวเพิ่นก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงปลาจังซี่แหละมีน้ำส้มน้ำหวาน
นี่เอามาไหน
บ่ขาดสาย เมื่อก็สิมี ทางแม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ดอบหอยเนาะอบหอยบ่หรือก้อยหอย เดี๋ยวก็มีอีสังอีว่า
ฮะ
เป็ดมีไก่นี่ล่ะเฮ็ดท่าได้อยู่ทางบ้าน
กินไหม
จับกะ
เฮ้ยกูยังไม่ได้โจ๊กหันอยู่
เอาจะได้นั่น เขาว่าจะได้นั่นเขาขังไว้หรือบ่น่ะ บ่ทันไปไสมาไสสองคนน่ะมืออาชีพ
ได้จังหวะสั่น
<laughs> อ่ะก็เขาขังไว้แต่ว่าจังซั่น
มืออาชีพตกอัพแห้งหรือว่าซั่น
<laughs> เออ
แต่มาซอยก็ซื้อได้ดิ
<laughs>
กินไปบ่แล้ว
ส่วนสนางพี่น้องเอ้ยผลไปดีอยู่ป่าแล้ว
เศร้าเมื่อยฮ้อนคือสิเป็นลมเนี่ย จุกกระเสือก็บ่แห้งเสือสามสี่สั้น
อืม
เสือสี่สั้น เกือบตายก็เสือเลยแหละ
เดี๋ยวแล้วพี่น้องวันนี้ ไปติขนของขึ้นรถเมื่อ หิวข้าวแล้ว โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ปีทำอิฐเนาะที่บาได้เฮ็ดนา
กินน้ำโค้ก
แล้วก็แล้วก็สัมผัสพอดี
สัมผัสปะ
เมื่อย
เอ้าลูกน้ำมาซอยเนาะ
เออลูกหลาน
เออเดี๋ยวไปถามลุงหน่อยเบิ่ง
สัมผัสมึงนำ
อาย
ถามผู้สาวเบิ่งอ่ะเป็นจะได้ มีญาติพี่น้องมาซอย
มือเปื่อนมือเปื่อนรับประดับ
สัมผัสอร่อยค่ะ
ปกติใส่จักวันดับนี่เปีย
ถ้าสองคนมันสามเกือบสี่ไปแล้ว
สองคนแม่นสามหรือสี่วันเนาะ
บ่ดำสาเด้
อืม
เนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศมาดำนาซอยหลานสาวอยู่บ้านเมืองแสน
ระวังน้องไอ้ตะกี้เนี่ย ตะปู
มื้อนี้นั่งก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อลาไปก่อนเนาะสบายดี